ครับพี่ป้ายตรงนี้มันเกิดมานานยังครับพี่
มานานแล้วครับ
แล้วมีอุบัติเหตุเฉี่ยวชนไหมครับ
ไม่มีครับ
มันเป็นยังไงพี่ป้ายอย่างนี้มันทำไมถึงอยู่ตรงกลางอ่ะ
ก็ไอไปทางที่ผู้ใหญ่เขาพูดกันมาว่าบ้านนี้เขาเกิดมานานแล้วคือเมื่อก่อนยังไม่มีบ้านแถวนี้ อันนี้ก็เลยมาตั้งแต่นั่นแล้วก็ยังไม่นั่นหน่อย ก็เลยต้องเป็นอย่างนี้ตอนนี้สมัยนี้ปรับปรุงใหม่เปลี่ยนใหม่มันก็เลยอยู่ตรงกลางไม่ได้ย้ายออก
แล้วมัน อืมแล้วเคยเกิดอุบัติเหตุไหม
ไม่มีครับในซอยนี้ไม่มีเพราะรถตรงนี้ซอยนี้รถน้อยมากไม่ค่อยได้เข้า
อืม
ถ้าเป็นสายนอกอะรถเยอะอุบัติเหตุเยอะ
แล้วมันดีไหมพี่มันมีเสาตรงนี้มาแล้วมันดียังไง
เงี้ย คือก็มีประโยชน์คือว่ามันรถมันชะลอเบาได้แล้วก็กลับลำตรงนี้ได้เป็นประโยชน์ได้คือระดับหนึ่งที่ผมเห็นนะ
อืม อืม อืม
มันก็ไม่เกิดอันตราย
อืมอืม
เพราะเรียกว่าปลอดภัยทุกอย่างแต่ในซอยเดียวเพราะรถมันน้อยที่สุดมันน้อยเดี๋ยวผมโยกไปโยกมาเนี่ย
อื มอืม
รถน้อยมากแต่ข้างนอกไม่ได้รถเยอะ10 ล้อเยอะ
อืมอืมอืม
อันนี้ดีแล้วปลอดภัยเพราะเวลาจะชะลอปุ๊บก็เลี้ยว ถ้ามันมีตรงนี้ปุ๊บ ขี่ตุ๊บไปเลยก็ชนกันละ
อืมอืม
อันนี้มันมีตรงนี้เหมือนกับคล้ายวงเวียนอ่ะ แบบวงเวียนอ่ะ
อ๋อ
ก็เลยโชคดีไปก็ไม่มีอันตรายแต่สายนอกไม่ได้ สายนอกรถ10 ล้อมันเยอะ